มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้นะครับ ประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ก็เป็นคำเตือน ถ้าเผื่อใครที่ สถาบันการเงินหรือว่าคนที่ปล่อยเงินกู้ตอนนี้มีแก๊งเกิดขึ้นครับนั่นคือแก๊งปลอมโฉนดแล้วก็นำมาจำนองครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าข่าวนี้มีลงข่าวอยู่ด้วยกันสองฉบับและก็ข่าวเหมือนกันนะครับแสดงว่าเป็นสติงเกอร์ส่งข่าวให้ครับข่าวเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นสติงเกอร์คนเดียวกันส่งข่าวให้แต่ว่าส่งไปให้สองฉบับครับก็คือส่งให้ทั้งในส่วนของทางด้านบ้านเมืองและก็ทางด้านมติชนครับเพราะว่าเป็นข่าวเดียวกันเลยเช็คแล้วนะครับเป็นข่าวเดียวกันเอาเป็นว่าผมนำเสนอจากใครก็ได้ฮะเพราะว่าพยายามที่จะตรวจสอบคือตอนนี้เรามีเครื่องมือตรวจสอบนะฮะว่าข่าวหนึ่งนี้ฮะไปลงที่ ตรงไหนบ้างครับเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ครับว่าข่าวนี้มีลงที่ไหนบ้างครับเป็นเครื่องมือใหม่ของทางด้าน Google นะครับ ก็ภาพประกอบครับนำมาจากทางด้านบ้านเมืองนะครับบ้านเมืองอ่ะเราไปดูกันนะฮะมาดูกัน บอกว่ารวบทันควันแก๊งแก๊งปลอมโฉนดมากู้เงินปัดพลวัตอ้างบอกว่าไม่รู้หนูไม่รู้ว่างั้นครับแต่หนูจะกู้นะครับ ทีนี้พอตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าคดีเพียบครับตำรวจเลยยิ้มเป้ยๆนะครับโอ้ยบ่ไหวดอกนี่ท่านเห็นตำรวจเป็นยังหาตัวหนาตัวหลังครับประมาณนี้ครับ สาวใหญ่วัยห้าสิบสี่ปีครับหอบโฉนดที่ดินหลักฐานประเมินและก็บัตรประชาชนครบมาขอกู้เงินจากบริษัทเอกชนในอำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับ ก็คงจะเป็นการปล่อยเงินกู้นอกระบบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นบริษัทเอกชนนะครับส่วนพนักงานเองเห็นผิดสังเกตครับถามบ้านอยู่ไหนก็ตอบไม่ถูกตอบไม่ตรวจสอบก็ไม่พบครับที่ดินอยู่ในสารบบทวงเวลาแจ้งตำรวจมารวบคาร้านครับตำรวจซักก็ตอบไม่ถูกก่อนตำรวจตั้งข้อหาปลอมเอกสารและก็พยายามฉ้อโกงครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับวันที่สามสิบกันสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทางด้าน พันตำรวจเอกสมยศพื้นชัยภูมินะครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ได้รับแจ้งจากบริษัทสินเชื่อนะครับในตัวเทศบาลพุทธไทยสงฆ์บอกว่ามีคนร้ายนำโฉนดปลอมและก็เอกสารเอกสารปลอมครับมาขอกู้เงินและก็อยู่ระหว่างของการทวงเวลาไม่ให้คนร้ายนี้ไหวตัวแต่ว่าเคลื่อนตัวไปมาหายใจอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ให้ไหวตัวครับจากนั้นผู้กำกับเองก็เดินทางเข้าไปตรวจสอบด้วยตนเองครับ ที่เกิดเหตุนี้เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดทรัพย์เสรีรุ่งเรืองพิโกพิโก้นะครับแสดงว่าเป็นหน่วยงานปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยที่สูงกว่าธนาคารแต่ว่าถูกต้องตามกฎหมายครับถ้าเผื่อเป็นพิโก้นี้เขาเรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี Finance นะฮะหรือว่าเป็นการปล่อยสินเชื่อขนาดย่อมครับ เป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับ เมื่อเจ้าที่ไปถึงคนร้ายมาทราบชื่อต่อมาคือนางสาวรุธิดาอ่อนนอกนะครับอายุห้าสิบสี่ปีแล้วก็เรียกว่าเป็นสาวใหญ่นะฮะอายุห้าสิบสี่ปีแต่ว่าเป็นยังยังเป็นนางสาวอยู่นะแต่อย่าเป็นการันตีว่าเป็นสาวโสดนะเพราะว่าปัจจุบันนี้สาวโสดก็สามารถใช้คำว่านางสาวได้ก็เหมือนกับผู้ชายจะมีเด็กชายนายนะครับ จะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ใช้คำว่านายแต่ก่อนนี้ก็จะมีเด็กหญิงนางสาวและก็นางนะครับต่อมาผู้หญิงเองก็เรียกร้องสิทธิสตรีก็เลยขอตัดคำว่านางออกเหลือเพียงแค่นางสาวอย่างเดียว แต่ถ้าเผื่อจะ กลับไปใช้นางก็ได้นะกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้ห้าม จะเป็นนางสาว รุธิดาก็ได้หรือว่าจะเป็นเป็นนางนุชรุธิดาก็ได้นะครับคือให้สิทธิ์เลือกนะครับแม้แต่นามสกุลก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปขึ้นสกุลของสามีหรือว่าจะขึ้นสกุลของตัวเองก็สุดแล้วแต่ครับกฎหมายเปิดช่องให้อีกครับแม้แต่สามีเองนะครับตอนนี้ครับยังสามารถขอขึ้นนามสกุลของภรรยาได้นะครับอย่างเช่นเกิดว่า เอ่อเราไปแต่งงานกับผู้หญิงที่มีสกุลดูแม่ดูเหมือนใหญ่โตแบบนี้ครับตัวเราก็นามสกุลไม่ใหญ่โตและอยากจะขึ้นนามสกุลนั้นครับก็ขอขึ้นได้นะครับแน่เดี๋ยวนี้กฎหมายเปิดช่องให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับ ในขณะนั้นนางสาวรุชิดาเองก็ยังไม่ทราบว่าพนักงานได้แจ้งตำรวจมาก่อนหน้านี้แล้วครับเธอก็นั่งเสยเตยเวยอยู่นะครับพอเห็นเจ้าที่เข้ามาผู้หญิงคนดังกล่าวก็มีการตกใจเล็กน้อย a little bit more ครับ และก็ตอบคำถามของเจ้าที่ก็วกวนไปมาถามถามว่าอยู่ซอยไหนบอกว่านู่นอยู่เชียงใหม่นะครับอ้าวเชียงใหม่อยู่ตรงไหนบอกว่าอ๋อเดินทางไปที่ปัตตานีบ่อยแบบนี้ครับ <laughs> คือถามคำตอบนี้ก็วกวนไปมาครับ วกวนไปมาตอนแรกบอกว่าเป็นคนแถวนี้พอซักหลายรอบบอกว่าเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อตำรวจสอบถามเรื่องโฉนดที่ดินนางสาวรุธิดาอ้างว่ามีคนมาให้กู้แทนตนไม่รู้เรื่องบ่ฮู้บ่หันจะไปนอนนาเหมือนกันครับพร้อมกับพยายามโทรศัพท์หาใครบางคนหลายครั้งแต่เขาก็ไม่ยอมรับสายครับ จากนั้นตำรวจก็เชิญตัวไปที่สถานีตำรวจภูธรพุทธไทยสงฆ์และก็ตรวจสอบเอกสารหลักฐานทั้งหมดพบว่าโฉนดที่ ห้าห้าห้าสามเจ็ด เนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน แปดสิบสอง ตารางวาอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์เป็นโฉนดที่ปลอมขึ้นมาครับนอกจากนี้ยังพบเอกสารปลอมอีกหลายรายการไม่ว่าจะเป็นใบประเมินใบประเมินราคาที่ดินพร้อมใบเสร็จรับเงินบัตรประชาชนชื่อนางสาวสุรีนิพาตำรวจก็ยึดไว้เป็นของกลางในคดีครับ โดยต่อมาในที่สุดแล้วนะครับ หลังจากที่ตำรวจพยายามที่จะขยับถุงดำนะครับ <laughs> <laughs> พยายามที่จะขยับถุงดำถุงดำนี่คือถุงกาแฟนะ นางสาวรุธิดาก็รับสารภาพว่าได้เหมารถมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับตั้งใจว่าจะมากู้เงินเนี่ยตั้งใจมากู้นะฮะไม่ได้มามือเปล่านะครับแต่ว่ามีโฉนดปลอมมาฝากครับ แต่ก็ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ปลอมเอกสารครับตำรวจก็เลยเอาโทรศัพท์ของนางสาวรุธิดามาตรวจสอบพบว่ามีไลน์กลุ่มชื่อหน่วย จตุรัสครับ และก็ ภายในกลุ่มนี้ก็มีการพูดคุยเรื่องหลักฐานการกู้เงินเบื้องต้นจากการสอบประวัติพบว่าเคยมีคดีฉ้อโกงมาสี่คดีในหลายพื้นที่ครับ ทีนี้ทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามกับนางสาวขวัญตารัตมณีครับอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งก็เป็นพนักงานของบริษัทสินเชื่อดังกล่าว ทางด้านน้องขวัญตาเองก็แหมทีนี้เรียกว่าน้องเชียวน้องขวัญตานะครับก็เล่าว่าหญิงใหญ่คนนี้ครับมาติดต่อสองครั้งแล้วแจ้งแจ้งว่าจะกู้เงิน หกหมื่น บาทแต่ว่าบริษัทจะให้ ห้าหมื่น บาทระหว่างรอการทำเอกสารได้ซักถามว่าอยู่บ้านไหนปรากฏว่าหญิงคนนี้ตอบไม่ตรง เหมือนไม่ใช่คนแถวนี้ครับเมื่อตรวจสอบละเอียดพบบัตรประชาชนไม่มีลายน้ำจึงทำการทำการตรวจเช็คที่ดินพบว่าเป็นโฉนดปลอมเพราะว่าหลักฐานที่ดินไม่ ไม่ตรงกับสถานที่จริงจึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบดังกล่าวครับเบื้องต้นนี้ตำรวจเองก็ตั้งข้อหาปลอมเอกสารสิทธิ์เอกสารทางราชการและก็พยายามฉ้อโกงครับส่งให้แก่ทางด้านร้อยตำรวจเอกเดชาบุตรวิเศษรองสารวัตรฝ่ายสอบสวนนะครับของสถานีตำรวจภูธรพุทธไทยสงฆ์เพื่อที่ดำเนินคดีต่อไปครับเจอไปสองเด้งนะครับหนึ่งคือ ปลอมเอกสารสิทธิ์ เอกสารทางราชการและก็สองคือพยายามฉ้อโกงครับนี่สาวใหญ่นะฮะสาวใหญ่ ก็บอกหู้บอกหันแหละครับเอ่ยชื่ออีกนิดนึงครับเป็นการเชิดชูนะฮะการก่อวีรเวรวีรกรรมครั้งนี้ครับก็คือทางด้านนางสาว รุธิดาอ่อนนอกอายุห้าสิบสี่ปีนะครับอ้างว่าเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษเหมารถมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ นะ สองพันห้าร้อย บาทมากู้มาตั้งใจว่าจะมากู้เงินโดยตรงครับแต่ก็ อ่า แต่ว่าก็ ถูกจับเสียก่อนครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ นะฮะก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้ครับการทำมาหากินก็มีหลากหลายอาชีพนะครับต้องระมัดระวังอันนี้ต้องขอบคุณทางด้านบ้านเมืองและก็มติชนด้วยครับจากสติงเกอร์คนเดียวกันนะครับข่าวเดียวกันแต่ว่าภาพประกอบต่างกันครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถวันนี้ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับ และขณะเดียวกันเขามีการรับบริการให้เขาเรียกว่าเป็นการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณให้ด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกอย่างผมเองซื้อรถตู้มานี่ครับผมก็ไปที่อุบลเซอร์วิสครับไปเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับเปลี่ยน เรียกว่าทั้งโช้คอัพเปลี่ยนทั้ง ล้อเปลี่ยนทั้งล้อแม็กนะครับแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมทำให้รถมีสมรรถนะที่ดีขึ้นครับก็ไปที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดได้ครับ แล้วก็นอกจากนั้นเขามีการรับบริการติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับรถผมเองก็ติดตั้งแก๊สไปนี่ก็สามคันด้วยกันนะฮะสามคันด้วยกันจากอุบลเซอร์วิสก็มั่นใจได้ครับ ล่าสุดนี้เสี่ยแจ้ไพบูลย์คำศรีครับได้มีการเพิ่มการให้บริการแก่พี่น้องป้องปายครับนั่นคือทำเป็นตรอด้วยเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนบริการทุกวันเลยนะครับสองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบจบทุกขั้นตอน คือให้บริการทั้งตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊สทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า one stop service อย่างแท้จริงครับเราก็กลับบ้านไปกลับไปทำงานต่อได้หลังจากที่เขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งครับเอาคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยและกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโทรเข้ามาแจ้งเลยนะคะศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ หลังจากที่ไป ดูแลรถแล้วนะครับทีนี้อยากจะดูแลสายตาครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของดวงตาอ่านหนังสือบางคนก็เอาหนังสือจดหน้าเลยครับบางคนก็เหยียดแขนออกอย่างเต็มที่นะครับบางคนนี่ต้องเอาเท้าคีบแล้วเหยียดขาออกถึงจะอ่านหนังสือได้ครับสายตาไม่ปกติครับไปที่นี่ฮะอุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ คอมพิวเตอร์บอกได้แค่นั้นครับแต่ว่าช่างที่มีประสบการณ์จะบอกจะรู้เลยครับว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนครับเวลาสวมใส่แล้วจึงสบายตาครับ ตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีนะครับสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพและก็ยังสามารถเลือกชนิดของเลนส์ได้ด้วยครับเป็นเลนส์กระจกเลนส์ multi-coat เลนส์ progressive ครับ นะฮะคุณภาพต่างกันราคาก็ต่างกันแต่เลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่าสี่สิบปีตอนนี้ผมใช้แว่นตาอยู่สามชุดนะครับนี่ชุดนี้ชุดแรกครับใช้ในงานคอมพิวเตอร์ครับชุดที่สองใช้อ่านหนังสือชุดที่สามใช้ในชีวิตปกติทั้งสามชุดมาจากอุบลการแว่นครับ